สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ ออกมาช่วงบ่ายครับ ตอนนี้ค่อนบ่าย เซียนเทบอกว่าให้ผมไปวางเพนียดก่อนนะครับ ตอนนี้บ่ายโมง เกือบบ่าย 2 ครับ อ่ะ ตีเป็นสักบ่าย 2 นะครับ นู่นเซียนเทไปแล้วครับ ขอให้ผมวางสักไม้ เอ้ย สักตัวก่อนนะครับ เอานกมาไล่ครับวันนี้ พวกผมเอานกมาไล่กันนะครับ เห็นว่ายังไง โอ้ ทีมงานมาอีกเหรอ เอา ป๋าหำครับ วันนี้ป๋าหำมาด้วยครับ สวัสดีครับป๋า สวัสดีครับ นี่ โอ้ ไปแล้วครับ ไปแล้ว เซียนเทไม่รอเลย ไปแล้ว ไปรับหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> เออ นู่นนะครับ ไปแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เอานกใหม่นะครับ มาไล่ครับพี่น้องครับ ครับ ของผมออกเป็นครั้งที่ 3 ก็คือเจ้าภูสิงห์น้อยนั่นเองนะครับ ไม่รีบครับ แต่ว่าเซียนเทรีบเหลือเกินป๋า
มันอยู่บ่ไหนล่ะนกมันน่ะ
ฮะ เอาไม่รู้แหละ ผมก็ไม่เคยมาแหละ เซียนเทพามาเมื่อกี้นี่นะครับ ลงรถก็ไปเลยครับ ผมไม่รอเพื่อนเลย เอา ก็หาใส่เอาแล้วกัน
เนี่ย ผลมันต้องนกอะไร
ตรงไหนป๋า
นั่น โน่น
ฮะ
ฝากให้เข้าไป มันเข้าไปยาก เข้ายาก
ครับ สายภูนะครับ สายภูเขาสวนกวางนะครับนี่
เดี๋ยวไม่ต้องติดต่อรอเห็นได้ใช่ไหม
ครับ ผมก็หาต้นแบบโล่งๆอยู่ครับพี่น้องครับ ไม่ได้ซีเรียสเลย วันนี้มาพักผ่อนหย่อนใจครับ หลังจากเมื่อวานไปสู้ศึกมา
เป็นไง
ก็พอมีแต้มอยู่ป๋านะ เอาป๋าลุยลุยลุยครับ
อ๋อ
ผมก็จะแถวๆนี้แหละครับพี่น้องครับ เอาเจ้าภูสิงห์น้อยครับ มาไล่เป็นครั้งที่ 3 ครับพี่น้องครับ จะยังไงนะ เอาลุยต่อไปครับ ใบไม้ก็แต่เมื่อวานนะครับนี่นะ ใบไม้ใบดอกแก้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว โอเคครับผม ลุยงาน ครับวันนี้มาแนวใหม่ครับพี่น้องครับวันนี้เรียกเลยครับมีนกมาใกล้ครับ จัดแบบเร็วๆเลยครับวันนี้ ก็ถือว่า ต้องขออภัยครับสัญญาณไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับมันใส่ไม่สูงครับ แล้วก็ผมอยู่ไกลไปนิดนึงครับ สัญญาณอาจจะขาดขาดหายๆนะต้องขออภัยนะครับ มีนกป่ามาขันโยนครับในป่ายาง ตอนนี้เจ้า ภูสิงห์น้อยนะครับเร่งอย่างเดียวครับพี่น้องครับ ตามสไตล์ออกครั้งที่3ครับ พัฒนาการนะพัฒนาการขึ้นนะครับเรื่อยๆอยู่นะครับ โอเคครับผมแบบนี้ก็ สบายๆครับ ครับก็ตอนนี้เป็นเวลานะครับ4 โมงครับผม กับบรรยากาศ ยามเย็นนะครับผม ตีนป่าภูเขาครับ นี่ครับ เป็นภูก็ไม่สูงมากครับ ภูเขาสวนกวาง นะครับ ไปเรื่อยๆถือว่าโอ้วันนี้พัฒนาครับ ถือว่าผ่านครั้งที่1ก็ แบบหนึ่งครั้งที่2ก็พัฒนาขึ้นครั้งที่3วันนี้ทั้งเมื่อกี้ครูครับเมื่อกี้ครูน่าจะเห็นนกลงดิน นะครับครูไปยกหนึ่งประมาณ 5-6 คำครับพี่น้องครับ นี่ครับเริ่มเก่งครับนกเริ่มใช้ได้แล้วนะเดี๋ยวครบปีเมื่อไหร่แล้ว จัดเลยครับทีนี้ ย้ายต้นครับอันนี้ไม่กล้าย้ายครับเดี๋ยวมันพังก่อนให้มัน นั่นกันให้มันนั่นกว่านี้ก่อนนะครับ ครับไปเรื่อยๆครับ เซียนเทก็นู่นแล้วครับผมลงไปนู่นเลยครับผม ไกลมากครับเขากะว่าเขาจะเอาแต้มไม่ได้ครับวันนี้ <laughs> หลังจากผิดหวังแล้วเมื่อวานเนี่ยครับ <laughs> เห็นว่าจะต้องไป ล้างตาอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องครับโอ้มันจะล้างกี่ล้างเลยเนี่ย มันจะไม่เป็น10-20 ล้างเลยเหรอจบไม่จบไม่สิ้นครับ <laughs> ต้นนี้เหมาะครับเหมาะที่จะฝึกนกพอดีครับเมื่อกี้มันช่วงแรกๆมันมีนกอยู่ป่ายางนะครับแถวนี้เลย มันไม่เข้ามามันหวงเฉพาะป่ายางครับ นก มาหลอกล่อให้ เจ้าภูสิงห์น้อยครับได้เรียกได้ขันได้คูอยู่ครับเมื่อกี้นี้ เนาะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวรอลุ้นครับส่วน ป๋าหำ นะครับป๋าหำไปฝั่งนู้นครับป๋าหำนู่น ครับเดิน ฝ่า แปลงมันไปนะครับ ไปฝั่งนู้นแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าหมานหรือยังไม่ทราบเหมือนกันวันนี้มีแต่คนเอานกใหม่นะครับ นกใหม่3ตัวแต่ว่าเซียนทีเอานก อะไรนะเจ้าก้อมนะครับเจ้าก้อมมาตัวหนึ่ง นะครับนกตัวนั้นประมาณ4แต้มแล้วมั้งครับ4แต้ม5แต้มนี่แหละนะครับ โอเคครับรอลุ้นรอดูต่อไปเจ้าก้อมจะทำได้หรือเปล่าครับวันนี้นกถือว่ามีแต้มแล้วนะครับ ครับก็ได้เวลาเนาะเซียนเอานกลงแล้ว
ครับ
เป็นไงเมื่อตอนบ่ายทำไมรีบจัง
โอ้ย
หาที่ใส่นกอย่างเดียว
เจอของแท้เลย
เป็นไง
แล้ว
เดี๋ยว
แมนครับ
ยังไม่เข้าเนาะ ถ้าเข้านี่เรียบร้อย
<laughs> โอ้ย
นะ
หมดอนาคต
ครับ
ถ้าเข้านี่
ก็เป็นธรรมดาครับวันนี้พวกเรามา ฝึกนกครับ เป็นที่น่าพอใจเนาะเซียน
ครับผม
สำหรับเจ้าภูสิงห์น้อยเซียนเทได้ยินวันนี้เป็นไง
ก็ผ่านครับผ่าน
ครบเลยวันนี้ขันเรียกครูครบนะครับสำหรับมันต้องพัฒนาอยู่แล้วครับนกฝึกถ้าไม่พัฒนาถ้าถอยลงกว่าเดิมนี่
ครับผม
ไม่ควรครับไม่ควรแล้วแสดงว่าจิตใจไม่ดีแล้วนะครับนกมันต้องเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ
รู้จัก เห็นนกก็รู้จักเรียกเนาะเห็นนกรู้จักเรียกรู้จักถ้านกเข้าก็รู้จักครูอะไรประมาณนี้
ครับ
นะครับก็เป็นธรรมดา นกฝึก3นะวันนี้นะ
ครับ
นกใหม่ทั้งนั้นเลย
ครับ
ของเซนเทออกครั้งที่
สอง
2ใช่ไหม
ครับ
ครั้งแรกอยู่กับ
นะครับ
ป๋าหำ
ครับผม
นะครับ <laughs> ป๋าหำนะครับ
<laughs> ครับกำลังมา
ป๋าหำก็เอานกใหม่มาเหมือนกันใช่ไหมวันนี้
ครับผม
เพราะว่าได้นัดกันแล้วว่าให้เอา นกใหม่มาฝึกนะครับมาฝึกมาไล่
ครับผม
นะครับเนาะก็เอา เดี๋ยวรอป๋าหำนั่น ป๋าหำหมาหรือเปล่า
มันตัวเดิม
หมาตัวเดิมนะ ยังดีที่ได้คืนมาเนาะ นี่แหละ ครับ
<laughs>
มันก็เป็นธรรมดานะครับของเซนเทออก2ของผมออก3ครั้งนะครับ ของป๋าหำนี่ ออกกี่ครั้งก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
อืม
ตัวนี้หรือว่าออกหลายครั้งแล้วฮะป๋า ออกนกตัวนี้ออกกี่ครั้งแล้วป๋า
2-3 เที่ยนี่นะมันจะหางมาหักจักเส้น
โอ้ประมาณกันเลยถ้างั้นนะครับ ไล่ๆกันอู้ทำไมมันนิ่งอย่างเงี้ยครับนกใหม่ของผมนี่เข้าไปนี่ ดิ้นแตกหมดครับ โอ้ ดูครับ ใช่แล้วนกใหม่เลยนี่ไม่ใช่นก
ลงไหม
นกไม่
โอ้โหดูครับพี่น้องครับนึกว่านกต่อเลยนะนี่ อย่างนี้ก็
เสียบได้ทางหน้าได้หรอ
เล่นได้ยาวๆเลยครับนี่ไม่ได้นั่นเลยนี่ ไล่เกือบทุกวันยังได้เลย
ไม่
เนาะป๋าหำ
สดๆ
นิ่งมันนิ่ง ระวัง
ของเราเป็นไง
เนี่ยหางเขาก็ สิหักเลย
เออ หักเพราะว่าเซียนเทดึงออกหรือเปล่า
เดี๋ยวควันฟาดเลยเนี่ย
เออเอาโอเคครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นธรรมดาครับ ในการมาไล่นกพวกเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นหมายป่าตีนป่าภูเขาครับพี่น้องครับ พวกผมมาไล่ของเซียนเทกับของป๋าหำนี่นั่นอยู่แล้วแหละ ผ่านมาแล้วตรงเนี้ย แต่ของผมก็ต้องมาลองไล่ดูนะครับ ป่าตีนภูเขาดูท่าขันแล้วก็จบนะครับ จบแล้ว ป๋าผ่านไหมของผม
ครับ ครับ ผ่าน ผ่าน
เจ้าภูสิงห์น้อย
ผ่าน ครับ
สิงห์น้อย
ผ่าน
เพราะว่าเล่นจนค่ำวันนี้
ผ่าน ผ่าน
ครับ แต่ของ
ซุมนี้ที่บ่เข้าท่า บ่ผ่าน บ่ได้ยินเสียงขันเลย ซุมนี้บ่ได้ยินเสียงขันเลย
เอ้า เหรอ
เพราะมันอยู่ไกลซะเหลือเกิน
โอ้ ครับ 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 เอ้า โอเคครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ เช่นเคย ฝากกดไลค์กดแชร์นะ เป็นใจผู้ทำคลิปนะครับ การฝึกนกมันเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำอยู่แล้วครับ เพราะว่าต้องหาตัวใหม่ขึ้นมาแทนเนาะ ป๋าหำเนาะ
แม่น แม่น แม่น
ครับผม จะต้องลุยงานหานกอยู่เนี่ยนะครับ ที่เรามาต่อทุกวันนี้ก็เพราะอะไรครับ นี่แหละก็เพราะมาทำอันนี้แหละครับนี่ ต่อมาเสร็จแล้วไม่ใช่ว่าจบนะเซียน ต้องมาฝึกมาอะไรอีก โอ้ กว่าจะได้เฉลย
ใช่ เป็นนกตัวมันง่ายหรอก
ครับ ไม่ใช่ง่ายๆ นะครับ ผมเอาประมาณนี้แล้วกันครับ เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ สำหรับผมกับทีมงานนะครับ วันนี้มาเล่นกับทีมเขาสวนกวางนะครับ ผมป๋าหำครับ ไปก่อนครับผม ป๋าหำแล้วก็
ครับ สวัสดีครับ
เซียนเทก็ป๋าเหมือนกันนะครับ <laughs> อันนั้นหำป๋านะครับ เออ